สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเจาะลึกสถานการณ์โลก รายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในสมรภูมิเดือด และหมากเกมการเมืองระดับโลกที่กำลังร้อนระอุอยู่ในขณะนี้ ประจำค่ำคืนวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้ผมและทีมงานยังคงปักหลักติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนอย่างใกล้ชิด ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ สถานการณ์มีความพลิกผันและดูเดือดเลือดพล่านในระดับที่นักวิเคราะห์หลายท่าน ต่างลงความเห็นตรงกันว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ครั้งหนึ่งในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บอุณหภูมิติดลบกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส ในพื้นที่แนวหน้า แต่ดูเหมือนว่าไฟสงครามกลับไม่ได้มอดดับลงไปตามสภาพอากาศแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นกลับทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่าตกใจครับ โดยเฉพาะในสมรภูมิฝั่งตะวันออกอย่างแคว้นโดเนตสก์และลูฮันส์ที่เราได้รับรายงานเข้ามาล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เองครับว่า กองทัพรัสเซียได้เปิดฉากปฏิบัติการรุกครั้งใหญ่แบบสายฟ้าแลบ
หรือที่เราเรียกว่า Blitzkrieg ในรูปแบบใหม่ที่ผสมผสานระหว่างการใช้กำลังทหารราบจำนวนมหาศาลเข้าบดขยี้ร่วมกับการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำและรุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องกัมปนาทต่อเนื่องกันนานหลายชั่วโมง จนแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ท้องฟ้าเหนือเมืองโปครอฟส์และเมืองครามาทอสถูกย้อมไปด้วยสีแดงฉานจากเปลวเพลิงและกลุ่มควันดำทะมึนที่พวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ตัดกับสีขาวโพลนของหิมะที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ภาพเหล่านี้คือความจริงที่โหดร้ายที่ประชาชนและทหารในพื้นที่ต้องเผชิญอยู่ในขณะนี้ครับ รายงานจากหน่วยข่าวกรองทางทหารของอังกฤษระบุว่า รัสเซียได้ทุ่มสรรพกำลังระดับกองทัพผสมที่ ห้าสิบแปด และกองทัพรถถังกาดที่ หนึ่ง ซึ่งถือเป็นหน่วยรบระดับหัวกะทิเข้าสู่พื้นที่ปะทะ โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือ การตัดเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยเส้นสุดท้ายที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองสำคัญในดอนบาสให้ได้ ก่อนที่จะถึงช่วงคริสต์มาสนี้ครับ
ซึ่งหากรัสเซียทำสำเร็จ นั่นหมายความว่ากองทัพยูเครนที่ปักหลักสู้รบอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว อาจจะถูกปิดล้อมโดยสมบูรณ์ และจะนำไปสู่ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่การเสียเมืองมาริอูโปลในปีแรกของสงครามเลยทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ ประเด็นที่น่าสนใจและน่ากังวลเป็นอย่างยิ่งคือ ยุทธวิธีใหม่ที่รัสเซียนำมาใช้ในการรบครั้งนี้ ซึ่งนักการทหารเรียกว่า Swarm and Smash หรือการใช้ฝูงโดรนจำนวนมากเข้าถล่มเป้าหมายเพื่อเปิดทาง ก่อนจะตามด้วยการยิงปืนใหญ่ปูพรมอย่างหนักหน่วง เรากำลังพูดถึงโดรนพลีชีพตระกูลแลนเซตรุ่นอัปเกรดใหม่ ที่มีระยะทำการไกลขึ้น และมีหัวรบที่รุนแรงขึ้นถูกส่งขึ้นสู่ท้องฟ้านับร้อยลำพร้อมกัน โดยมีการใช้ระบบ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ในการประสานการโจมตีแบบอัตโนมัติ ทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ไม่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นได้ทันท่วงทีครับคุณผู้ฟังครับ เสียงสะท้อนจากทหารยูเครนในแนวหน้า ผ่านทางแอปพลิเคชัน Telegram ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ท้องฟ้าวันนี้มืดมิดไปด้วยโดรนของศัตรู
ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความได้เปรียบทางอากาศที่รัสเซียกำลังพยายามช่วงชิงกลับคืนมาครับ ในขณะเดียวกันทางฝั่งยูเครนเองภายใต้การนำของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ ล่าสุดมีการสั่งระดมกำลังพลสำรองฉุกเฉิน และเคลื่อนย้ายหน่วยรบพิเศษจากทางตอนเหนือลงมาเสริมแนวรับในทันที พร้อมทั้งได้งัดเอาอาวุธเด็ดที่ได้รับมาจากพันธมิตรตะวันตกอย่างระบบขีปนาวุธ เอ แท็ก รุ่นใหม่ ที่มีพิสัยไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตรออกมาตอบโต้ โดยมีรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น ขีปนาวุธดังกล่าวได้ถูกยิงถล่มใส่คลังกระสุนและศูนย์บัญชาการส่วนหน้าของรัสเซียลึกเข้าไปในแนวหลัง
คุณผู้ฟังครับ การสู้รบในรูปแบบนี้ คือการวัดความอึด และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างแท้จริง ฝ่ายไหนที่กระสุนหมดก่อน หรือกำลังพลหมดแรงก่อน ฝ่ายนั้นจะเป็นผู้พ่ายแพ้ในศึกระลอกนี้ครับ ขยับจากแนวรบด้านตะวันออกมาดูสถานการณ์ทางตอนใต้กันบ้างครับ บริเวณคาบสมุทรไครเมียและทะเลดำ ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญไม่แพ้กัน วันนี้มีรายงานด่วนเข้ามาครับว่า สะพานเคิร์ชหรือสะพานไครเมีย ที่เชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียกับคาบสมุทรไครเมีย ได้ถูกโจมตีอีกครั้ง ด้วยฝูงโดรนทะเลไร้คนขับ หรือ ยู เอส วี รุ่นใหม่ของยูเครนที่ชื่อว่า Sea Baby สองจุดศูนย์ ซึ่งรุ่นนี้มีความสามารถในการดำน้ำได้ชั่วคราว เพื่อหลบหลีกเรดาร์และการตรวจจับทางสายตา ทำให้สามารถเล็ดลอดผ่านระบบป้องกันอันแน่นหนาของกองทัพเรือรัสเซียเข้าไปได้ และพุ่งเข้าชนตอม่อสะพานอย่างจัง เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วช่องแคบเคิร์ช ส่งผลให้โครงสร้างสะพานบางส่วนได้รับความเสียหาย และต้องระงับการจราจรทั้งทางรถยนต์ และทางรถไฟในทันทีครับ เหตุการณ์นี้ถือเป็นการตบหน้าฉาดใหญ่ใส่รัสเซียอีกครั้ง เพราะสะพานแห่งนี้เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งอำนาจของประธานาธิบดีปูติน
และการถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ย่อมส่งผลต่อขวัญและกำลังใจของชาวรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ
แน่นอนครับว่ารัสเซียย่อมไม่อยู่เฉย ล่าสุดกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ประกาศกร้าวว่าจะมีการตอบโต้ขั้นเด็ดขาด และได้สั่งการให้เรือดำน้ำชั้นกิโลซึ่งติดตั้งขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์ เคลื่อนตัวออกจากฐานทัพเรือในเซวัสโทพอล มุ่งหน้าสู่จุดยิง เตรียมพร้อมที่จะถล่มเมืองท่าโอเดสซาและมิโคลาอีฟของยูเครนเพื่อเป็นการแก้แค้นครับ คุณผู้ฟังครับ สถานการณ์ในทะเลดำตอนนี้จึงเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ และการที่รัสเซียขู่ว่าจะปิดกั้นเส้นทางการเดินเรือสินค้าทั้งหมดในทะเลดำอีกครั้ง ย่อมส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาอาหารและธัญพืชในตลาดโลก ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยเราต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะมันจะส่งผลกระทบมาถึงราคาปุ๋ยและราคาอาหารสัตว์ในบ้านเราอย่างแน่นอนครับ มาดูกันที่ผลกระทบต่อพลเรือนกันบ้างครับ คุณผู้ฟังครับ ในขณะที่ทหารกำลังสู้รบกันอย่างดุเดือดประชาชนชาวยูเครนหลายล้านคนกำลังเผชิญกับชะตากรรมที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตครับ
เนื่องจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของรัสเซียในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ระบบไฟฟ้ากว่าร้อยละหกสิบของประเทศได้รับความเสียหาย จนไม่สามารถใช้งานได้ กรุงเคียฟและอีกหลายเมืองใหญ่ต้องตกอยู่ในความมืดมิด และที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือระบบทำความร้อนหรือฮีเตอร์ ไม่สามารถทำงานได้ท่ามกลางอุณหภูมิที่ติดลบ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ผู้สูงอายุ เด็กเล็ก และผู้ป่วยที่ต้องนอนหนาวสั่นอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำอุ่น และอาหารเริ่มขาดแคลน โรงพยาบาลหลายแห่งต้องใช้เครื่องปั่นไฟสำรองเพื่อยื้อชีวิตผู้ป่วยในห้อง ไอ ซี ยู แต่เชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปั่นไฟก็เริ่มร่อยหรอลงทุกที ภาพข่าวที่เราเห็นคือน้ำตาของแม่ที่ต้องกอดลูกน้อยไว้แน่นเพื่อแบ่งปันไออุ่น เป็นภาพที่บีบหัวใจคนทั้งโลกครับ องค์กรแพทย์ไร้พรมแดนและหน่วยงานของสหประชาชาติ ได้ออกมาเตือนว่าหากไม่มีการหยุดยิง หรือเปิดทางให้ความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่วิกฤต เราอาจจะได้เห็นโศกนาฏกรรมทางมนุษยธรรมครั้งใหญ่ ที่มีผู้เสียชีวิตจากความหนาวเย็น และการขาดแคลนยา มากกว่าการถูกลูกหลงของกระสุนปืนใหญ่เสียอีกครับ
ทางด้านรัฐบาลยูเครนได้พยายามจัดตั้งจุดความร้อน หรือ Invincibility Center กระจายไปทั่วประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้เข้าไปพักพิง ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ และรับอาหารอุ่นๆ แต่ด้วยจำนวนประชากรที่เดือดร้อนมีมหาศาลทำให้จุดบริการเหล่านี้ไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าสงครามยุคใหม่ ไม่ได้มุ่งเน้นแค่การเอาชนะกันในสนามรบ แต่ยังมุ่งทำลายขวัญและกำลังใจของประชาชน เพื่อกดดันให้รัฐบาลยอมจำนน ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่โหดร้ายทารุณมากครับ
ข้ามฝั่งไปดูปฏิกิริยาจากเวทีโลกกันบ้างครับ วันนี้ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น เอส ซี ที่นครนิวยอร์ก ได้มีการประชุมฉุกเฉิน ตามคำเรียกร้องของฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักร เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เลวร้ายลงในยูเครน บรรยากาศในที่ประชุมเป็นไปอย่างตึงเครียด มีการโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ระหว่างทูตสหรัฐและทูตรัสเซีย โดยทางสหรัฐได้กล่าวประณามรัสเซียว่ากำลังก่ออาชญากรรมสงคราม ด้วยการจงใจโจมตีพลเรือน และใช้ความหนาวเย็นเป็นอาวุธ
ในขณะที่ทูตรัสเซียได้ตอบโต้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากการที่ชาติตะวันตกดึงดันส่งอาวุธให้ยูเครน และใช้ยูเครนเป็นตัวแทนในการทำสงครามกับรัสเซียทำให้การเจรจาสันติภาพไม่สามารถเกิดขึ้นได้ พร้อมทั้งได้นำหลักฐานภาพถ่ายที่อ้างว่าเป็นเศษซากของอาวุธตะวันตก ที่ถูกใช้โจมตีโรงเรียน และโรงพยาบาลในเขตดอนบาสมาแสดงต่อที่ประชุมด้วยครับ ซึ่งแน่นอนว่าต่างฝ่ายต่างก็มีชุดข้อมูลของตนเอง และไม่มีใครยอมใครทำให้การประชุมจบลงโดยไม่มีมติใด ๆ ที่เป็นรูปธรรมออกมาเหมือนเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่น่าจับตามองในมิติการเมืองระหว่างประเทศตอนนี้คือท่าทีของกลุ่มประเทศ Global South หรือประเทศกำลังพัฒนา ที่เริ่มมีเสียงแตกมากขึ้น บางประเทศเริ่มแสดงความกังวลว่าสงครามที่ยืดเยื้อกำลังทำลายเศรษฐกิจของพวกเขา และเริ่มเรียกร้องให้มีการเจรจาโดยไม่มีเงื่อนไขล่วงหน้า ซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นแรงกดดันใหม่ที่ทำให้ทั้งยูเครนและพันธมิตรตะวันตก ต้องกลับมาทบทวนยุทธศาสตร์ของตนเองอีกครั้งครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวกรองที่น่าสนใจระบุว่า มีการเคลื่อนไหวผิดปกติบริเวณพรมแดนรัสเซียเกาหลีเหนือ โดยดาวเทียมจารกรรม สามารถจับภาพขบวนรถไฟขนส่งสินค้าทางทหารจำนวนมาก ที่วิ่งข้ามพรมแดนเข้าไปยังรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่า ภายในตู้คอนเทนเนอร์เหล่านั้น น่าจะบรรจุไปด้วยกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร และขีปนาวุธวิถีโค้งรุ่น เค เอ็น ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นสิ่งที่รัสเซียกำลังต้องการเป็นอย่างมาก เพื่อมาทดแทนคลังแสงที่ร่อยหรอลงไป ความร่วมมือทางทหารที่แนบแน่นขึ้นระหว่างมอสโกและเปียงยางนี้ สร้างความกังวลให้กับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก และอาจจะนำไปสู่การขยายวงความขัดแย้งไปสู่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกได้ในอนาคตครับ คุณผู้ฟังครับ ในขณะเดียวกันทางฝั่งยุโรปเองก็กำลังเผชิญกับบททดสอบครั้งสำคัญครับ ความเหนื่อยล้าจากสงคราม หรือ Ukraine fatigue เริ่มกัดกินความสามัคคีของสมาชิกสหภาพยุโรป ในหลายประเทศมีการประท้วงของประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น
และเริ่มตั้งคำถามว่ารัฐบาลของพวกเขาควรจะสนับสนุนยูเครนต่อไปอีกนานแค่ไหน โดยเฉพาะในประเทศฮังการีและสโลวาเกีย ที่มีจุดยืนค่อนข้างชัดเจน ในการคัดค้านการส่งอาวุธเพิ่มเติม และเรียกร้องให้มีการยกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียบางส่วน เพื่อแลกกับพลังงานราคาถูก ซึ่งรอยร้าวเล็กๆ นี้อาจจะขยายวงกว้างขึ้น หากสงครามยังคงยืดเยื้อต่อไป และไม่มีทีท่าว่าจะจบลงง่ายๆครับ อย่างไรก็ตามผู้นำชาติมหาอำนาจอย่างเยอรมนีและฝรั่งเศส ยังคงยืนยันหนักแน่นว่าจะสนับสนุนยูเครน ตราบเท่าที่จำเป็นหรือ as long as it takes เพื่อปกป้องหลักการประชาธิปไตยและกฎหมายระหว่างประเทศ แต่คำถามสำคัญคือ ตราบเท่าที่จำเป็นนั้นจะนานแค่ไหน และประชาชนชาวยุโรปจะทนแบกรับภาระนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ครับ คุณผู้ฟังครับกลับมามองในมุมของเทคโนโลยีการทำสงครามกันบ้างครับ สิ่งที่ทำให้สงครามครั้งนี้แตกต่างจากสงครามในอดีตอย่างสิ้นเชิงคือ
บทบาทของเทคโนโลยีที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับ วันนี้เราเห็นการใช้หุ่นยนต์กู้ระเบิด และการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม เพื่อระบุพิกัดข้าศึกแบบเรียลไทม์ แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือสงครามโดรนแบบ FPV หรือ First Person View ที่นักบินสวมแว่นตา วี อาร์ บังคับโดรนขนาดเล็กติดระเบิด พุ่งเข้าชนเป้าหมายด้วยความเร็วสูง ซึ่งมีความแม่นยำระดับที่สามารถบินลอดหน้าต่างบังเกอร์ หรือมุดลงไปในปล่องรถถังได้เลยทีเดียวครับ เทคโนโลยีราคาถูกหลักหมื่นบาทนี้ สามารถทำลายรถถังราคาหลักร้อยล้านบาทได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเป็นการปฏิวัติรูปแบบการรบทางบกไปตลอดกาลครับ และล่าสุดมีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายกำลังทดลองใช้โดรนแม่ หรือ Mothership Drone ที่สามารถปล่อยโดรนลูกขนาดเล็กจำนวนมากออกมาโจมตีแบบฝูงผึ้ง ซึ่งจะทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิมๆ กลายเป็นของไร้ค่าไปในทันทีครับ คุณผู้ฟังครับ สงครามรัสเซียยูเครนจึงเปรียบเสมือนห้องทดลองขนาดใหญ่ ที่บริษัทอาวุธทั่วโลกต่างจ้องมอง และนำข้อมูลไปพัฒนาอาวุธของตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี กลับถูกนำมาใช้ในการเข่นฆ่ากันอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สำหรับผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยของเรานั้น ผมอยากจะเรียนคุณผู้ฟังว่า ถึงแม้เราจะอยู่ห่างไกลจากพื้นที่ขัดแย้งหลายพันกิโลเมตร แต่แรงสั่นสะเทือนจากสงครามก็ส่งผลมาถึงกระเป๋าเงินของเราทุกคนอย่างแน่นอนครับ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ยังคงผันผวนอยู่ในระดับสูง เนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ ส่งผลให้ต้นทุนการขนส่ง และการผลิตสินค้าในบ้านเราเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้ ราคาปุ๋ยเคมี ซึ่งรัสเซียเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ของโลก ก็ยังคงทรงตัวในระดับสูง ทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ ต้องแบกรับต้นทุนการผลิตที่หนักอึ้ง ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะส่งผลต่อราคาข้าวแกง และอาหารตามสั่งที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ทางกระทรวงพาณิชย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยเรา ก็ได้พยายามหาทางแก้ไข และเจรจาหาแหล่งนำเข้าใหม่ๆ เพื่อบรรเทาผลกระทบ แต่ก็ต้องยอมรับครับ ว่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากในสถานการณ์โลกที่แบ่งขั้วอำนาจกันชัดเจนแบบนี้ครับ
คุณผู้ฟังครับ อีกหนึ่งมิติที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดตามคือผลกระทบทางจิตวิทยาและสังคม สงครามครั้งนี้ได้สร้างบาดแผลลึกในใจของผู้คน ไม่เพียงแต่ชาวยูเครนและรัสเซียเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้คนทั่วโลกที่ได้รับข่าวสารความรุนแรงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ภาวะความเครียด ความวิตกกังวล และความรู้สึกไม่มั่นคงในชีวิต กลายเป็นเรื่องปกติใหม่หรือ New Normal ที่เราต้องเผชิญครับ เด็กๆ รุ่นใหม่เติบโตมาพร้อมกับภาพของสงคราม และการทำลายล้าง ซึ่งอาจจะส่งผลต่อทัศนคติ และค่านิยมของพวกเขาในอนาคตครับ คุณผู้ฟังครับ หากเรามองไปข้างหน้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่า สงครามมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อต่อไป ในลักษณะของสงครามพร่ากำลัง หรือ attrition warfare ที่ต่างฝ่ายต่างพยายามบั่นทอนกำลังของอีกฝ่ายจนตายจะทนไม่ไหวไปข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับ แต่ในความมืดมนนี้เราก็ยังพอจะเห็นแสงสว่างรำไรอยู่บ้าง จากการพยายามของกลุ่มประเทศเป็นกลาง ที่พยายามผลักดันให้เกิดการเจรจาสันติภาพ และการตื่นตัวของภาคประชาสังคมทั่วโลก ที่ออกมาเรียกร้องให้ยุติสงครามครับ
คุณผู้ฟังครับ ตลอดระยะเวลาของสงคราม เราได้เห็นเรื่องราวของความสูญเสียมากมาย แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้เห็นเรื่องราวของความกล้าหาญ ความเสียสละ และความรักเพื่อนมนุษย์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางซากปรักหักพัง เรื่องราวของหมอที่ผ่าตัดช่วยชีวิตคนเจ็บใต้แสงเทียน เรื่องราวของอาสาสมัครที่ฝ่าดงกระสุนเข้าไปช่วยสุนัขและแมวที่ติดอยู่ในตึกถล่ม สิ่งเหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ว่า แม้สงครามจะทำลายล้างทุกสิ่ง แต่ไม่สามารถทำลายความเป็นมนุษย์ของเราได้ครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะจบการรายงานข่าวในช่วงนี้ ผมอยากจะฝากข้อคิดไว้สักนิดครับว่า สงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง มีแต่ผู้สูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและคราบน้ำตา บทเรียนจากสงครามรัสเซียยูเครน ควรจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคน ตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขครับ เราในฐานะคนไทย แม้จะช่วยอะไรไม่ได้มากในเชิงการทหาร แต่เราสามารถส่งกำลังใจและช่วยกันเผยแพร่ความจริง เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมได้ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่เสมอ ในโลกที่มีความผันผวนใบนี้ครับ
สุดท้ายนี้ผมขอสรุปประเด็นสำคัญของข่าววันนี้อีกครั้งสั้นๆนะครับว่า หนึ่ง การสู้รบในแนวหน้าด้านตะวันออกโดยเฉพาะที่เมืองโปครอสสึก ทวีความรุนแรงถึงขีดสุด สอง รัสเซียใช้ยุทธวิธีใหม่ผสมผสานโดรน เอ ไอ และปืนใหญ่ถล่มแนวรับยูเครน สาม สะพานไครเมียถูกโจมตีซ้ำด้วยโดรนทะเลรุ่นใหม่ สร้างความเสียหายและการจราจรเป็นอัมพาต สี่ วิกฤตพลังงานในยูเครนเข้าขั้นวิกฤตหนัก ประชาชนเสี่ยงภัยหนาวตาย หากไม่ได้รับความช่วยเหลือเร่งด่วน และ ห้า ผลกระทบทางเศรษฐกิจยังคงกดดันทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน ประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทีมข่าวของเราได้รวบรวมและวิเคราะห์มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบครับ เราสัญญาว่าจะยังคงเกาะติดทุกความเคลื่อนไหว และนำมารายงานให้คุณผู้ฟังได้รับทราบอย่างรวดเร็ว ถูกต้อง และเป็นกลางที่สุดครับ สำหรับช่วงนี้เวลาของข่าวภาคค่ำหมดลงแล้วครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรับรู้สถานการณ์โลกไปกับเราครับ ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่สงบสุขสำหรับทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ